และคลิปนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปเลยที่ผมโดนขอเข้ามาให้ทำคลิป review ตัวนี้เยอะมากๆเลย และนั่นก็คือ จอยแมว iine นั่นเองนะครับผมตัวเล็กๆ น่ารักกรุบกริบกรุบกริบ ไอตัวเนี้ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับผมและมันจะเหมาะสำหรับใคร วันนี้เดี๋ยวผมเควิน VodUnPack จะพาเพื่อนๆไปพบกับจอย iine cat ครับ เราก็มาดูกันที่ตัวกล่องกันก่อนนะครับผมกล่องก็จะเก่าๆหน่อยนะ เพราะว่าเป็นเก่าเก็บเลย ผมมีมาตั้งนานแล้วล่ะ แต่มันยุบบูบี้ไปหมดแล้ว <laughs> ตัวกล่องนะครับ ด้านหน้าก็จะโชว์ตัวจอย iine อย่างชัดเจนเลย มีโลโก้เป็นหุ่นยนต์แมวนะ หน้าตาก็เห็นเลยเป็นสีฟ้านะครับ ตัวจอยนะครับจะมีมาให้ 3 สีนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น L415 นะครับผมสีที่ 1 ก็คือสีฟ้านั่นเองครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ แล้วก็สีชมพู และก็สีดำครับผม ถ้ามีมากกว่านี้อาจจะเป็นรุ่นอื่นนะ ลองดูกันดีๆนะครับ มีลายชิบะด้วย อันนี้ก็ต้องระวังระวังกันนิดนึง เดี๋ยวซื้อผิดรุ่นนะ ไม่ตรงกันที่ review อยู่ตอนนี้นะ โอเคครับ หน้ากล่องนะครับ จะเห็นเป็นตัวจอยชัดเจนเลย ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นตัวจอยเช่นกัน แบรนด์ PMW นะครับผม Play My Way แต่ว่าเราก็ไอนี่ครับ <laughs> เรียกจนชินไปแล้ว ข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นตัวภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะแล้วก็มีโชว์สรรพคุณต่างๆ ซึ่งผมก็อ่านไม่ออกเช่นกันครับ แต่ผมก็ไปดูในคู่มือนะ <laughs> สิ่งถัดมานะครับที่เราจะมีมาให้ในกล่องนะครับ และนั่นก็คือตัวคู่มือนั่นเองนะครับ คู่มือนะครับ มาเล่มเล็กน่ารักรายละเอียดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมสามารถเข้ามาดูกันได้นะ แนะนำให้อ่านนะ เพราะว่าในนี้เขาก็จะมีบอกต่างๆนะ แต่ถ้าใครขี้เกียจอ่านก็ดูคลิปนี้ต่อได้เลยครับ ต่อมานะครับที่มีมาในกล่องแล้วก็เซอร์ไพรส์ผมมากเลยนั่นก็คือ ตัวสายนะครับผมทำไมมันขยุ่มมาแบบนี้ล่ะ ผมแกะออกมาใช้นั่นเองครับผม ซึ่งมันยาวมากครับผม บอกได้เลยนะครับว่าเป็นสายที่ยาวที่สุดตั้งแต่ผมแกะกล่อง review ไปเลยนะ อันนี้เดี๋ยวดูดิ ดึงดึงครับ ดึงไป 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 ยังไม่หมด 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 ยังไม่หมดครับ ยังไม่หมด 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 <laughs> หมดแล้วครับผม หัวนะครับก็จะเป็น Type A to Type C นะครับผม นี่ครับ Type C นั่นเองนะครับ เขาก็จะทำเป็นลายๆแบบนี้นะ ผมว่าสวยดีนะทำไมสายมันต้องยาวขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงละกัน ว่ามันยาวแบบนี้เพื่ออะไรนะครับผมมันมีเหตุผลของมันนะ แล้วเราก็มาต่อกันที่พระเอกของเรานะครับ นั่นก็คือตัวจอย iine นั่นเอง ตัวจอยนะครับบอกได้เลยว่าน่ารักมากๆ เบามากเลย น้ำหนักนี่เบาเบาแค่ไหน น้ำหนักนะครับเบามาก ชั่งให้ดูกันเลยดีกว่า หนักแค่ 141 กรัมเอง ใครนึกภาพไม่ออกนะครับว่าน้องเบาแค่ไหน เดี๋ยวผมเปรียบเทียบกับตัวโดบแล้วกันนะครับผมเผื่อใครมีนะ ถ้าเป็นตัวโดบนะครับ โดบ188 นะครับ โอ้ห่างกัน 40 กรัม 40 กว่ากรัมได้เลยนะ เบามาก ใครชอบจอยเบาๆนี่ผมบอกเลยตัวนี้ถูกใจคุณแน่นอน โอเคครับ เรากลับมากันที่ตัวจอยนะครับ เมื่อเรารู้น้ำหนักแล้ว เราก็ต้องรู้ขนาดมันด้วยนะครับ จอยตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเหมาะสำหรับคนที่มีมือที่เล็กนะครับเนาะก็น่าจะเหมาะที่สุดนะ ผมว่านะ เพราะอันเนี้ยผมมือผู้ชายนะครับผมวางบนมือเนี่ยดูดิ ดูมือมัน นี่ผมวางได้เต็มมือเลยนะครอบไปอย่างนี้ได้เลย คือมันเล็กมาก เนี่ยเทียบกับโดบเลยครับ เทียบกับโดบแบบซ้อนเลยนะ เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันเล็กเล็กเล็กแบบเล็กแบบเล็กอ่ะ <laughs> เนี่ยจอยเล็กกว่าเยอะเลย ใครมือเล็กๆนะครับ ชอบแบบว่าจอยเล็กๆ ผมบอกเลยตัวนี้คุณชอบแน่นอนนะครับผม แม้ว่ามันจะเล็กนะครับ แต่ว่าคนที่มือใหญ่แบบผมอะเวลามาเล่นมันก็โอเคนะ ให้ความรู้สึก feeling เหมือน จอยกูริคิด A ตัว 18ครับ 1819 ที่มันเล็กยิ่งกว่านี้อีก เหมือนตัดตรงนี้ออกไปเลยนะ ก็เล่นได้นะครับ ไม่ได้ติดขัดอะไรนะ แถมเอื้อมถึงด้วย เผลอๆเล่นแบบนี้ด้วย ใครชอบท่ายากก็ลองดูนะครับผม <laughs> ขนาดนะครับ เดี๋ยววัดความกว้างให้เพื่อความชัดเจนเนาะ ความกว้างนะครับจะอยู่ประมาณ 13 เซนติเมตรนะ แล้วก็เดี๋ยวดูทางนี้ดิ ทางนี้ก็อยู่ประมาณ 9 เซนครับ ตัวจอยก็ผมว่าละเอียดกว่านี้ช่องไหนมีใครทำบ้างเนี่ย แล้วก็ความสูงอยู่ที่ประมาณ 3 เซนนะครับผมไม่รวมอนาล็อกนะครับ ถ้ารวมอนาล็อกนี่ก็จะไป 4 เซนกว่าละ ผมว่าละเอียดสุดแล้วล่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับขนาดและน้ำหนักนะ ต่อไปเรามาดูรอบๆตัวจอยกันดีกว่านะครับ ว่ามีปุ่มมีอะไรบ้าง ตรงกลางนะครับก็จะเป็นโลโก้ iine นั่นเอง บวก ลบ ปุ่ม Capture ครับผม และก็ปุ่ม Home ส่วนตรงนี้เป็นปุ่มเทอร์โบนะครับผมสามารถทำให้เรากดยิงเบิ้ลอะไรอย่างนี้ได้อันนี้เป็นข้อดีเลยนะครับ ใครเล่นเกม Animal นะครับ ผมว่าปุ่มนี้ก็จะช่วยให้คุณเดินไปเขย่าต้นไม้ได้ง่ายขึ้นด้วยอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้อดี แล้วก็ตรงอนาล็อกนะครับ สองข้างเลย ตรงนี้เป็น D-pad นะครับผมอนาล็อกนี่ลื่นเลยนะครับ สวยมากด้วยเป็นสีเดียวกันกับตัวจอยเลย แล้วก็ A B X Y นะครับผม ถ้าสังเกตดีๆนี่โลโก้เขาจะไม่ใช่เป็นตัว A ปกตินะครับผมเป็นสไตล์ของเขานั่นเอง ต่อไปเรามาดูด้านบนกันดีกว่านะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีปุ่ม L R Z L Z R นะครับผมบอกเลยว่าเป็นหูแมวด้วย มันก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ เพราะว่าพอวางปุ๊บเราจะไม่เลยขึ้นมาตรงนี้ด้วย เพราะว่ามีหูกั้นไว้ พอเราเล่นมันก็โอเคนะครับ เนี่ยมันก็โดนแบบปุ๊บปั๊บสไลด์สไลด์แน่ ถือว่าโอเคเลยครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างบนกันดีกว่า ข้างบนนะครับก็จะมีรู Type C นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม Reset ไว้สำหรับ Reset การเชื่อมต่อนะครับ พอเรากดค้างนั่นเอง พอเรากดปุ่มนะครับ ไฟก็จะวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้ครับผม พอไฟวิ่งไปวิ่งมาเราเปิดใน Nintendo เราก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับ วิธีการเชื่อมต่ออะไรเดี๋ยวผมพาไปทำอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับอันนี้รูอะไรมันมาจากไหน อันนี้คือรูแจ็ค 3.5 นะครับผม หรือรูหูฟังนั่นเอง เอ้า มันจะใช้ยังไง มันต่อบลูทูธเข้าเครื่องเหรอรู 3.5 เนี่ยมันใช้งานยังไง เดี๋ยวผมไปพาเพื่อนๆลองใช้กันอีกทีครับผม เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีบอกต่างๆครับ มี QR code นะ ส่วนรูเล็กๆตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็คือรูรีเซ็ตนะครับ เกิดใครใช้ไปสักพักนะครับ จอยหลอน หรือปุ่มเรามั่วไปหมดแล้ว มัน ผมแนะนำให้มาลองจิ้มตรงนี้ดูก่อนนะครับ เพราะมันจะสามารถรีเซ็ตตัวจอยได้นั่นเอง พอเรารีเซ็ตปุ๊บ เราไม่จำเป็นต้องไปซ่อมไม่ต้องอะไรนะ อันนี้คือข้อดีของ iine ที่ผมเจอมาตลอดเลยสำหรับใครนะครับที่จะเอาไปเชื่อมต่อกับ PC iPad Android Xbox PlayStation ไม่สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อ Nintendo เท่านั้นนะ อย่าพยายามไปเชื่อมต่ออย่างอื่นเลยครับ เขาไม่ได้ออกแบบมา มันเล่นไม่ได้นะ เดี๋ยวจะเสียตังค์ฟรีกันเปล่าๆนะครับ ระวังกันด้วยนะครับ อันนี้แนะนำสำหรับคนที่ใช้ Nintendo Switch จริงๆเลยครับผม อ่ะ เราไปลองเชื่อมต่อกันเลยดีกว่านะครับ แล้วน้องจะทำอะไรได้มากกว่านี้อีกไหมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผม โอเคครับ เราก็มากันที่หน้าจอนะครับผม บางคนคงสงสัยว่าทำไมผมถึงมาเปิดตรงนี้ เพราะว่า ผมมีจอจอเดียวครับ <laughs> ก็เลยอาจจะต้องมาใช้จอ PC ด้วยนั่นเองนะครับ ในการเชื่อมต่อให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ในการเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับ เพื่อนๆให้ยกเครื่องออกมาก่อนนะครับ อย่าเพิ่งต่อเข้านะ เลือกที่ controller นะครับ พอเลือกที่ controller เลือก Change Gift Order นะครับ พอขึ้นแบบนี้ปุ๊บ เราก็ไปเสียบเข้าที่ dock ก็ได้ หรือจะไม่เสียบ dock ก็ได้ครับ ใช้วิธีเดียวกันนะ เพราะว่าอันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นภาพเนาะ เราก็มาที่ตัวจอย iine ของเรานะครับ กดปุ่มด้านบนค้างไว้ จนไฟวิ่งไปวิ่งมานะครับ แล้วคราวนี้เรากดข้างบนนะครับ กด L กับ R นะครับ กดไป อ้าวเจอแล้ว เชื่อมต่อเรียบร้อยรวดเร็วมาก อันนี้คือต่อเสร็จแล้วนะครับผม กดปุ่ม A ได้เลย ก็จะโชว์เป็นจอยสีดำนะ ไปทดสอบกันดีกว่านะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้าง ผมบอกเพื่อนๆไว้นะครับว่าไอ้รูข้างล่างเนี่ย 3.5 กับ สายชาร์จที่มันยาวเพื่ออะไรนะครับผม ก็คือเขาอยากจะทำฟังก์ชันให้เราสามารถใช้หูฟัง 3.5 ได้นะครับ หรือหูฟังแบบมีสายนั่นเองแบบนี้ ใครมีนะครับ อันนี้ก็จะได้ใช้แล้วล่ะ วิธีใช้นะครับ เพื่อนๆจะสามารถต่อหูฟังมาที่ controller และนั่งไกลๆเล่นได้นะครับ เขาก็เลยทำสายให้มันยาวนะครับ เพื่อนๆอ่ะเอาสายเนี้ยเสียบเข้า dock แล้วก็ Type C เสียบเข้านี่ และก็เอาสายหูฟัง มาเสียบข้างล่างครับ <laughs> แล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับผม คุณจะสามารถใช้หูฟังกับตัวจอยได้แล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องไร้สายครับ มีสายมันให้เยอะๆไปเลย ผมก็ มันเป็นอะไรที่ดูประหลาดดีนะครับ ผมก็ไม่เห็นจอยตัวไหนเขาจะทำกันนะ เดี๋ยวผมลองดีกว่าว่าเสียงมันจะออกยังไงนะครับ จอยน่ารักเราก็ต้อง Animal Crossing ครับผม เนี่ยครับที่ dock เรามันจะมี ช่อง USB นะครับ เราก็เสียบเข้าไปเลยนะฮะซ้ายมือบนนะครับ มันจะขึ้นว่า USB แสดงว่าเราเสียบแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวผมลองฟังซิว่าเสียงมันจะออกไหมอุ้ยเสียงออกเสียงออก มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เสียงไม่ delay แน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นสายหมดเลยไง ไม่ใช่บลูทูธไม่ delay แต่ถามว่าระหว่างซื้อบลูทูธ เราซื้อบลูทูธใส่นะครับ หูฟังบลูทูธหูฟังพวกนี้มันก็จะถูกกว่าเนาะได้คุณภาพเสียงที่ดีแล้วก็ราคาถูกกว่าก็จะประหยัดไปอีกนะครับ แถมสายนี่ผมบอกเลยน่าจะประมาณ 2 เมตรได้นะ แต่ความน่ารำคาญของสายนะครับก็จะเป็นสภาพนี้ครับผม <laughs> แต่ถ้าใครตั้งได้ตั้งไกลๆนะครับ สายอยู่ประมาณ 2 เมตรนะตัวนี้ยาวอยู่นะ นั่งได้ไกลอยู่ ใครที่ชอบใส่หูฟังแบบมีสายอยากให้เสียงมันตรงนะ ผมแนะนำว่าใช้ตัวนี้มันก็ดีเหมือนกัน โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูที่ฟังก์ชันถัดไปกันเลยดีกว่า และนั่นก็คือฟังก์ชันตัวเทอร์โบนะครับผม อันนี้มีไว้ทำอะไรใครที่เล่นเกมยิงนะครับผมไม่ชอบกดค้างนะครับ อันนี้ผมเคยลองฟังก์ชันนี้กับพวกจอยโดบจอยอะไรกันหมดแล้วนะ แต่ใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับเดี๋ยวผมพาทำให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เราจะมาเขย่าต้นไม้นะ ปกติอะ
NANI? It was at this moment that he knew he fucked up.
เราเขย่าเราก็ต้องกดอ้ายพึ่งไม่ <laughs> โคตรโบ๊ะบ้า <laughs> น้องโดนต่อย อุตส่าห์จะเขย่า ต้นไม้ให้เพื่อนดูซะหน่อย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาครับ โอเค เราไปเขย่าต้นไม้กันนะครับ สมมุติเราจะเขย่าต้นไม้นะครับ ปกติเราก็ต้องกดใช่ไหม แล้วมันกดค้างไม่ได้อะ มันไม่ยอมทำต่อให้เห็นไหม เราอยากจะให้น้องทำรัวๆนะครับ ให้กดปุ่มเทอร์โบค้างไว้บวก A เท่านี้แหละครับ พอเรากด A ปุ๊บ รัวจ้า รัวไปเลยครับเขย่าไปดิเขย่าไปเลย อันนี้ก็ลองเอาไปพลิกแพลงใช้กันดูนะครับผม ถ้าเราจะยกเลิกปุ่มนะครับ ก็วิธีง่ายๆก็คือให้เรากดปุ่มเทอร์โบเหมือนเดิมค้างไว้นะครับ เมื่อกี้เราทำไว้ที่ปุ่ม A เนาะ ให้เรากด double ไป คราวนี้แหละครับ กดค้างไม่ได้แล้ว นี่กดค้างไม่ติดแล้ว ต้องกดใช้อย่างเดียวนะครับ ถึงจะติดแล้ว อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่มีประโยชน์นะครับ สามารถใช้ได้ทุกปุ่มเลยนะ ใครจะเอาไปพลิกแพลงเล่นกับเกมอะไรก็ลองใช้กันดูได้นะครับผมบอกเลยว่าเจ๋งมากสำหรับปุ่มเทอร์โบ ต่อไปนะครับ ตัวจอยนะครับ สามารถปรับสั่นได้นะ ให้เป็นสั่นแรงสั่นเบา ใครชอบแบบไหนก็กดปุ่มเทอร์โบค้างครับ แล้วก็ดันขึ้นครับ อันนี้คือสั่นแรงสุดแล้ว ถ้าอยากให้มันเบานะครับ อันนี้คือดับไปเลยไม่สั่นแล้ว อันนี้คือสั่นแรงสุดเลย เสียงดังมาก <laughs> ใครชอบสั่นแรงสั่นเบาก็ลองปรับดูกันได้นะครับ วิธีปรับก็ไม่ได้ยากเลยสำหรับฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือตัวนี้สามารถปลุกเครื่องได้นะ ใครใช้จอยนี้เป็นหลักเลยนะครับ สมมุติเราดับเครื่องนะครับ เราไม่ได้ใช้งานเนาะ เราก็กดปุ่ม home ค้างไว้ครับ ปุ๊บปุ๊บ น้องก็จะปลุกเครื่องแล้ว เรียบร้อย กดปุ่ม home นะครับ หรือกดปุ่ม home เสร็จแล้วก็กด LR ก็ได้ แล้วแต่ถนัด แล้วแต่ว่ามันจะขึ้นยังไงนะครับผม แต่โดยปกติผมกดปุ่ม home ปุ๊บเขาก็จะปลุกเครื่องกันเองเลย อันนี้ก็เป็นอะไรความสะดวกอีกอย่างนะครับ ไม่ต้องเข้าไปใกล้ทีวีด้วยนะสำหรับการชาร์จตัวจอยนะครับ เมื่อเราเสียบชาร์จเข้าไปปุ๊บ ตัวจอยก็จะเป็นไฟกระพริบแบบนี้นะครับผม ถ้าไฟกระพริบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเต็มแล้วไฟจะดับลงนั่นเอง เพื่อนๆก็ปล่อยไว้ก็ได้นะครับ ชาร์จทิ้งไว้ได้เลย มันจะชาร์จเต็มอยู่ในช่วง 3 ชั่วโมงนะครับผมสามารถเล่นได้ถึง 7-8 ชั่วโมงเลยทีเดียว อยู่กับน้องได้นานมาก น้องอึดสุดๆ จิ๋วแต่แจ๋วนะบอกเลย นี่มือใหญ่แบบผมนะครับ เล่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะ แต่โกรธผึ้งมากเลยโดนกัดเนี่ย โอเค ใครเอาไปใช้เล่น Animal Crossing ผมว่าก็น่าจะ love เลยแหละ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับ จอย iine Cat นะครับแหมขอกันมามากวันนี้ review ให้แล้วนะครับผม ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดๆไปนะครับใครที่อยากได้จอยแมวน่ารักแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเลยลองเข้าไปดูกันได้นะครับผมราคาก็น่ารักน่ารักนะครับหน้าตาเหมือนมันแหละ ยังไงก็ลองดูกันก่อนได้นะครับผมยังไงวันนี้ผมเควิน VodUnPack ต้องลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งถัดไปนะครับสวัสดีครับ